เราก็จะ ตะแคงเขาสักหน่อยนะครับ ให้น้ำมัน ไหลให้หมดนะครับทุกคน นี่ครับ น้ำมันเครื่องที่เราจะใช้ก็คือเป็นของ เนี่ยครับบางจากครับ แล้วก็น้ำมันเฟืองท้ายด้วยครับเป็นของปตท นี่ นี่ครับน้ำมันเครื่อง ดีที่เราถ่ายทันก็เหลืออีกนิดเดียวครับ เกือบแห้งเลย โอเคแห้งหมดสนิทแล้วครับเราก็จะ มาไขน็อต ก้าน ตัวนี้ครับ เพื่อจะเติมน้ำมันตัวนี้นะครับ โอเค เขาให้ ไขให้พอตึงมือนะครับทุกคน ตึก ตึกนี่โอเคครับ แล้วเราก็ เปิดตรงฝาน้ำมันกันครับทุกคนนี่ครับ เราก็ ค่อยๆเทลงไปเลยครับ ค่อยๆเทลงไป เดี๋ยวมาเอากล้องมา ใกล้ๆกันครับจะได้เห็นชัดๆนี่นะครับ เราก็เทค่อยๆเทลงไปเรื่อยๆครับ เทไปจนกว่าเขาจะเต็มนะครับทุกคน พอเสร็จจาก น้ำมันเครื่องแล้ว เราก็จะมาถ่าย น้ำมันเฟืองท้ายกันต่อนะครับ นี่ครับเราก็สามารถ ถ่ายเองนะครับทุกคนน้ำมันเครื่องเฟืองท้าย ถ้าเรามี ประแจไขควง อุปกรณ์ เพราะว่าถ่ายน้ำมันเครื่องนี้เป็น งานพื้นฐานที่เราสามารถ บุคคลทั่วไปสามารถทำได้ครับ นี่ ผมหมอBoonvictorก็ จะทำเองประจำครับ นี่ครับ ก็จะประมาณนี้ครับ เสร็จเรียบร้อยเราก็จะมาปิดฝา นี่ครับ แล้วก็ปิดฝา ถังน้ำมันครับฝาถังน้ำมันเครื่อง เอาให้แน่นพอประมาณนะครับ ไม่ต้องแน่นมากปึ๊บ โอเค เป็นอันเสร็จครับถ่ายน้ำมันเครื่อง ทีนี้เราก็จะไปเฟืองท้ายกันครับ เฟืองท้ายของเรา ก็จะอยู่ประมาณตรงนี้ครับ ตัวนี้ครับ แล้วก็ตัวนี้ครับ ตัวนี้คือปล่อยครับ น็อตตัวนี้คือตัวปล่อย ตัวนี้ก็คือตัวจะใส่ ตัวจะใส่ บีบใส่น้ำมันเฟืองท้ายนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นน็อตตัวปล่อย โอเค เรามาลุยกันเลยครับ ทุกคนครับ เราก็จะมาถ่ายน้ำมันเกียร์นี่ครับ น้ำมันเครื่องเฟืองท้ายกันนะครับ นี่ตรงนี้เฟืองท้าย เราก็จะใช้กุญแจเบอร์สิบสองนะครับ เราก็ต้องค่อยๆไขนะครับทุกคน นี่ หมุน หมุนทวนเข็มนาฬิกานะครับทุกคน นี่ครับ อืม แล้วก็หมุน แล้วก็เอา ถังน้ำมันรองด้วยนะครับ ก็หมุนออกมา ดูสิครับ เราไม่ได้ถ่ายนานแล้วเป็นไงบ้าง นี่ครับ น้ำมันของเขาก็จะประมาณนี้ครับ ยังใสอยู่เลยครับ แต่ว่าโอเคครับ สดใสสวยงามครับ แล้วก็ปล่อยให้เขาแห้งจนสนิทนะครับ แล้วค่อยปิด ตัวน็อตกลับไปเหมือนเดิมครับ สักหน่อยครับ โอเค โอเคครับ ต่อไปเราก็จะมาเริ่มเติมกันแล้วครับ เราก็จะหมุน น็อต ตัวปิด ของเฟืองท้ายกันครับ หมุน ตามเข็มนาฬิกานะครับ หมุนเข้า หมุนออกทวนเข็มนาฬิกานะครับ พอตึงๆมือนะครับทุกคน เราไม่ต้องทำแรงมาก เพราะว่าเดี๋ยว น็อตเขาจะหวานเนาะ <laughs> อาจจะความเสียหายได้ เราก็จะ มาเอา น็อตตัวข้างบนออกนะครับ หมุนไปตาม ทวนเข็มนาฬิกาเหมือนเดิมครับ นี่ครับ ฟลุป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  นี่ออกมาแล้วครับทุกคน น็อตเบอร์สิบสอง เราก็จะ มาแกะตรงนี้ก่อนนะครับ ก่อนที่จะ เสียบเข้าไปครับ นี่ แล้วก็เจาะไปเลยครับ ประมาณนี้ครับ แล้วก็ใส่เข้าไป นี่ครับ โอเค เราก็จะ มาแทงรถกันสักหน่อยครับ ประมาณนี้ครับ ใส่จน หมดขวดเลยนะครับทุกคน หมดแล้วครับทุกคน <laughs> โอเค แล้วก็ ใส่น็อต หมุนตามเข็มนาฬิกาครับ ปุ๊บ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  นี่ครับ โอเค เราก็ใช้ กุญแจ ไขพอตึงครับนี่ ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยครับทุกคน น้ำมันเครื่องเฟืองท้าย เราสามารถทำเองได้แต่ว่า คุณผู้ชมท่านไหนที่แบบ อ่ายัง ไม่ชำนาญการหรือว่าไม่กล้าทำเราก็สามารถที่จะไป ใช้บริการ ตามร้านช่างต่างๆ ตามความสะดวกเลยนะครับทุกคนนั่นก็ดีเหมือนกันครับโอเค แล้วเราเราพร้อมที่จะซิ่งกันต่อครับ